คนเรา เราว่าควรจะขยันทำมาหากินไว้เนาะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรแน่ แน่นอนเนาะ คือรายได้แต่ละอย่างของเราบางทีมันก็ไม่แน่นอน เราก็พยายามแบบหารายได้จากหลาย ๆ ทาง อย่างเช่นของเราเนี่ย ตอนนี้ก็มี สอง เพจที่เราสร้างรายได้ได้แล้วเนาะ จากคลิป Reels อะ ก็รวมกันก็ประมาณเดือนละ สองพัน ดอลลาร์เนาะ ก็ แต่ว่ามันก็ เราก็ยังพยายามที่จะทำอย่างอื่นเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ขยันแบบมองหาช่องทางอื่นไปเรื่อยๆเนาะ แล้วเราก็มาทำคลิปโพสต์ลง YouTube อย่างเงี้ย อ่า ทุกวันเราต้องโพสต์ลง สอง เพจที่เราสามารถสร้างรายได้ได้ที่เหรียญมันขึ้นอะ เราจะเน้นที่ ที่เหรียญมันขึ้นก่อนนะ ที่มันสามารถสร้างรายได้ได้อะ อืม เน้นตรงนี้ก่อน อะไรที่เหรียญขึ้นที่ยังแบบสามารถสร้างรายได้ได้เนี่ย ให้เน้นตรงนี้ก่อน อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ย อ่า บางทีอะ บางเพจ บางโปรไฟล์เราไม่ได้เครื่องมือ Reels อะ แต่เราได้เครื่องมือโบนัสอย่างเงี้ย เราก็ดันไปเน้นแต่จะเอาเครื่องมือ Reels ให้ได้เลย ก็ไปโพสต์แต่ Reels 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 เนาะ ก็ไม่มาสนใจโพสต์รูป ไม่ ไม่มาสนใจโพสต์คลิปยาวลงเพื่อให้ได้โบนัสเลยอะ จะเอา Reels ให้ได้เพราะคิดว่า Reels มันได้เยอะ แต่จริงๆแล้วอะ เราควรจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่มัน ที่มันได้เงินก่อนอะ ที่มันแบบที่เหรียญมันวิ่งก่อนอะ อืม อย่างเช่นมันมีโปรไฟล์หนึ่งที่เราไม่ได้เครื่องมือ Reels เราก็อาจจะเออนานๆโพสต์ที Reels อย่างเงี้ย โพสต์เพื่อไม่ทิ้งเนาะ เผื่อได้ แต่ว่าที่มันได้โบนัสเราก็ เราต้องหมั่นมาโพสต์ที่มันได้เงินแล้วอะ ที่เหรียญมันวิ่งแล้วอะ ให้หมั่นโพสต์ตรงนั้น แล้วก็วันหนึ่งอะเราจะโพสต์ อ่า ที่เพจที่เรารายได้หลักของเราเนาะ ที่ได้สอง รวมกัน สอง เพจก็ประมาณ สองพัน ดอลลาร์ เราจะโพสต์อันนี้ก่อน ตื่นมาเราก็จะโพสต์อันนี้ก่อน แล้ว แล้วเราก็จะมาโพสต์ YouTube แล้วเราก็จะมาโพสต์ลงโปรไฟล์ส่วนตัวที่เรา เราได้เครื่องมือโบนัสมา อันเนี้ยเราได้โบนัสอันเดียวเนาะ ส่วนเครื่องมืออื่นเรายังไม่ได้นะ Reels อะไรยัง stream ยังไม่ได้ แต่โบนัสเนี่ยมันรวมรูปกับรวม รวม อ่า คลิปยาวด้วย มันก็คล้ายๆกับ stream เลย โพสต์ลงโบนัสนี่ก็คล้ายๆกับ stream เลยนะ ถึงไม่ได้ stream เนี่ย มันก็ได้ตรงนี้แหละ โพสต์ลง อ่า คลิปยาวเนี่ยมันก็จะได้เงินมาขึ้นตรงโบนัสแทน อืม แล้วก็เราก็จะไปโพสต์ลงใน อ่า TikTok นะ TikTok ถึงแม้จะได้เงินน้อย แต่ไม่เป็นไร เรา เรา อ่า เรารอผู้ติดตามเป็นแสน เผื่อมันจะมีอะไรดีขึ้นเนาะ ผู้ติดตามขึ้นเรื่อยๆ เราโพสต์เพื่อให้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้น โพสต์เพื่อ เราก็ไม่ได้เน้นเงินอะไรมากมายใน TikTok ไม่ได้เน้นรายได้อะไรมากมายนะ เราเน้นที่จะว่าให้คนรู้จักเรามากขึ้น แล้วเขาก็รู้จักเราใน เพราะ TikTok มันก็ค่าการมองเห็นก็เยอะ เขาเปิดการมองเห็น คนเข้าถึงก็เยอะนะ เพราะฉะนั้นถ้าคนรู้จักเราแพลตฟอร์ม TikTok เขาก็อาจจะมาเห็นเราแพลตฟอร์มอื่น เขาก็อาจจะมากดติดตามเราที่แพลตฟอร์มอื่นก็ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ถึงแม้ได้เงินน้อย แต่ว่าเราก็ไม่ควรทิ้ง ก็ควรจะแบบว่าโพสต์เพื่อให้ตัวเองเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะ อืม แล้วก็เราก็มาโพสต์ที่เพจ Facebook อีก สาม เพจที่เรายังไม่สามารถสร้างรายได้ได้เนาะ เราก็หมั่นโพสต์โพสต์ไปเรื่อยๆ อืม เก็บสะสม เอ่อ อะไรคะแนนสะสมแต้มไปเรื่อยๆเนาะ เผื่อวันหนึ่งจะได้เนาะเราก็ต้องหมั่นโพสต์ไม่ทิ้ง แล้วก็เรามาโพสต์อีกสองโปรไฟล์ที่เหลือที่ยังเรายังสามารถเรายังไม่สามารถสร้างรายได้ได้เนาะยังไม่ได้เครื่องมือเรียวยังไม่ได้เครื่องมือโบนัสอะไรมาเลย เอ่อ stream ก็ยังไม่ได้แต่เราก็ยังโพสต์เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันคือถ้ามีช่องทางทางไหนก็หมั่นโพสต์เรื่อยๆ แต่ว่าให้เน้นที่ว่าอะไรที่เหรียญมันขึ้นก่อนน่ะ ที่ที่เหรียญมันขึ้นก่อนให้เน้นโพสต์ตรงนั้นก่อน อย่าไปอย่าไปโฟกัสไอ้ตรงที่มันยังไม่ได้อะเครื่องมือที่ยังไม่ได้อะ อย่างเช่นถ้าได้โบนัสมาให้โฟกัสโบนัสก่อน อย่างน้อยเหรียญมันก็ยังวิ่ง แต่เรียวเนี่ยยังไม่ได้ถ้ายังไม่ได้เครื่องมือมาก็ให้เอ่อโฟกัสให้น้อยกว่าที่เครื่องมือที่ได้มานะ แล้วก็แต่ว่าก็ยังไม่ทิ้งก็ยังโพสต์เรื่อยๆเผื่อได้เครื่องมืออย่างเงี้ย